ขอโอกาสพระอาจารย์ครับมีคำถามฝากมานะครับ
อืม
จะเริ่มต้นศึกษาและปฏิบัติอย่างไรจากเริ่มต้นนับหนึ่ง เป็นขั้นเป็นตอนไปเป็นลำดับจนถึงที่สุดแห่งธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ขอพระอาจารย์เมตตาชี้นำครับ
ก็ ใช้หลักการ รู้ตามซึ่งสัจธรรมสิบสองขั้นตอนก็ได้นี่ ก็มีศรัทธาก่อน เข้ามาหาก็ถูกละ แล้วก็เข้ามานั่งใกล้ แล้วก็เงี่ยโสตลง แล้วก็ฟังซึ่งธรรม แล้วก็ทรงจำธรรมนั้นไว้ แล้วก็ใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ นะมีความเพียรพยายาม ย่อมหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม นะเราก็กลับไปมีความเพียรพอเราฟังธรรมผู้เจ้าบอกให้เจริญอานาปานสตินะ กระทำให้มากอบรมให้มากกระทำให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไปทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี เราก็น้อมไปทำ ใช่ไหม ไปใกล้ควรพิจารณาแล้วก็ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ก็มีคนถามว่าแล้วจะบรรลุสัจธรรมได้ยังไง
ครับ
พระศาสดาก็บอกให้เวียนสิบสองขั้นตอนนี้ให้มาก เผมก็ต้องเวียนเข้ามาหาเข้ามานั่งใกล้เงี่ยโสตลงมาฟังซึ่งธรรม มาทรงจำไว้มาใคร่ครวญต่อ นะทำอย่างเนี้ยเวียนไปในชีวิตเวียนไปเวียนสิบสองขั้นตอนนี้เรื่อยๆเรื่อยๆพระเจ้าบอกในที่สุดก็จะเป็นสัจจานุปัตติคือบรรลุซึ่งสัจธรรม นะ ความจริงมีเพียงเท่านี้ นะ ความจริงจะถูกรักษาไว้ได้ยังไง อย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า และจะรู้ตามได้ยังไงสิบสองขั้นตอน และจะบรรลุได้ยังไง ทำสิบสองขั้นตอนนี้ให้มาก นี่จากคนไม่รู้อะไรเลยศูนย์เลย ถ้ากับว่าก็ มาเรื่อยๆ และมาสั่งสมสุตตะมาฟัง ถ้าไม่มีโอกาสได้มา ก็สั่งสมสุตตะเปิดซีดีฟัง อ่านหนังสือไป นะ สั่งสมมากๆนะอย่างนี้แล้วมันจะเป็นไปตามขั้นตอนในสิบสองขั้นตอนนี้เองนะอืม
แต่ถ้าการปฏิบัติไปเลยคืออานาปานสติเนี่ยครับอาจารย์
อืม
การชี้วัด เราใช้มรรควิธีใช้มรรควิธีคือการชี้วัดที่พระเจ้าบอก
อืม ใช่
การละนันทิ
ได้เร็ว
ให้ไว
ให้ไวขึ้น
ให้ไวไวเมื่อไหร่ก็
ใช่
ถือว่าเป็นการภาวนาที่ดีขึ้นดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นครับ
ที่ก้าวหน้าขึ้น ใช่ นะเครื่องวัดความก้าวหน้าก็ใช้แบบนั้น
ครับ
แล้วก็ อาศัยเวลาที่เราสั่งสมเนี่ยนะ จะอยู่บ้านก็ตามจะมาที่วัดก็ตามนะ ก็เราสั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้ว ทำให้เราละอารมณ์ได้เร็วขึ้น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  เราจะรู้สึกเองว่าอ๋อเรื่องนี้เราแต่ก่อนเนี่ย คิดเยอะคิดนานคิดเป็นวันแต่เดี๋ยวนี้คิดแป๊บเดียวเราวาง นะคิดแป๊บเดียวเราวาง อ่ะก็ใช้ได้ละนะ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ